อ่าต้มน้ำตั้งน้ำนะครับ จะต้มมาม่านะครับ ใส่ ใบสมุนไพรนะครับ สมุนไพรที่ว่าไม่ใช่กัญชงกัญชานะครับ ใบหม่อนนะครับ ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ผักคะน้าตามลงไปด้วยนะครับผม จะต้มมาม่าครับ ไม่ใส่เครื่องปรุงมาม่า ใส่แค่ซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ผักคะน้าลงไปแล้วครับ รอให้ผักคะน้า นิ่มตัวเราก็จะใส่ไข่ อ่า ผักเรานิ่มตัวแล้วเราจะใส่ไข่ครับ ทีนี้ครับ กระเทาะไข่ปั๊บ ใส่ไข่ลงไปเลย นะครับ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่มาม่าทีนี้ เนี่ยใส่มาม่าลงไปแล้วครับ นะครับ เราจะไม่ให้เส้นมาม่าเนี่ย นิ่มมากนะครับ ให้มันพอกรอบๆกรุบๆเป็นอันได้การครับ มาม่า ยอดผักคะน้า ใส่ใบหม่อน นะครับ